นะคะ พบกันทุกๆวันนะคะที่ช่อง YouTube Laili shop สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้เป็นสินค้าผ้าโสร่งผ้าถุงของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะคะ มีหลากหลายให้เลือกนะคะ ราคาในแต่ละระดับขึ้นอยู่กับเนื้อผ้านะคะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถาม Laili ได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ หรือเข้ามาในช่อง YouTube Laili ดูได้ทุกวันนะคะ เราจะมีสินค้ามานำเสนอนะคะ อันนี้เราจะมีตัวอย่างผ้ามาให้ดูสักผืนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดคลี่ให้ดูสักผืนหนึ่ง ผ้าถุงมีหลายแบบให้เลือกนะคะ เป็นผ้าแบบกล่อง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่เราจะนำเสนอให้ดูนะคะ อันนี้เป็นผ้าตาผู้หญิงนะคะ สีสดสวยมากนะคะ เป็นผ้าที่เย็บแล้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ Laili ได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili ด้วยนะคะ พบกันทุกๆวันนะคะ สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ ดูความสวยของผ้านะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ทักแชทเข้ามาคุยถามรายละเอียดได้นะคะ หรือจะแวะเวียนเข้ามาชมที่ร้านฟารีดานะคะ ติดกับห้องภาพกรุงเทพค่ะ